ตามบทเฉพาะกาลสี่ปี ต้องมีการเลือกตั้ง นายกสมาคม ขึ้นมาใหม่ แต่ในช่วงสี่ปีนั้นน่ะ อาจารย์ที่เขาปกครองมาสี่ปีนั้น เขาถูกแผน ของอาจารย์ดวงเล่นเอาซะอยู่เพราะอะไร เพราะว่า อาจารย์ดวงเนี่ยได้เปรียบตรงที่ว่าเอ็มเสาพลังจิตได้พฤหัสเป็นธงชัย แสดงว่า มีจุดเด่นในดวงตัวเอง ใครมองดูว่าว่าเป็นคนมี ความเชื่อถือน่าเชื่อถือ นี่ธงชัยแปลว่าน่าเชื่อถือ ความเชื่อถือ บุคลิกลักษณะแกก็อ้วนๆอะไรของแกท้องพุ้ยๆไปตามเรื่องนั้นแหละ นะ แต่ก็ได้เปรียบไปตรงที่ว่า ปิตา แกมีแสดงออกบุคลิก เป็นผู้ใหญ่เป็นบิดาก็คือเป็นผู้ใหญ่ที่ให้ความเมตตา พูดจากับนักศึกษาสมาชิกอะไรอะไรก็วางตัวเป็นที่ เอ่อไม่ได้เหยียบย่ำหัวคนก็ปกครองแบบพี่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยญาติ แถมไอ้พฤหัสตัวนี้มันเป็นพันธุ อาจารย์ดวงแกก็ฉลาด ฉลาดคือว่า คบค้าพวกสมาชิก เหมือนอย่างญาติกินข้าวหม้อเดียวกัน เวลาสอนวิชาพยากรณ์ก็คุยกันหัวเราะกันไปเหมือนกับ คุยกันเล่นเล่นนั่งคุยกันกลางแจ้งอย่างนี้ แล้วก็วิชาแต่ละวิชา ที่แสดงออกไปนั้นก็ไปสามารถจะไปดูได้เลยเรียนเรียนวันนี้กลับไปบ้านดูได้พรุ่งนี้หากินได้อย่างนี้โอ้ยถูกใจ และเป้าหมาย ไอ้กรรมะเนี่ย แกก็มีเป้าหมายนี่เราเล่าความหลังว่าอาจารย์ดวงแกมีสมองความคิดจิตแกตั้งไว้ว่า เออโกจะต้อง เป็นนายกให้ได้ นี่เธอทยาน แต่ก็ต้องประกอบด้วย ดวงดาวมันให้ผลความอยากของคนเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้นะครับทุกคนก็อยากใหญ่ อยากโตอยากเป็นนายกอยากเป็นกรรมการอยากอู้อยากทั้งนั้น มันก็อยู่ที่ดวงดาวครับ ถ้าดวงดาวไม่เป็นใจชะไหนเลยจะได้ผลสำเร็จ นะ แต่ว่าพฤหัสเป็นมหายนายาตินั้นก็มีครับในในระหว่างสมาคมก็มีนักศึกษาแบ่งแยกออกไปที่ เขาหมั่นไส้อาจารย์ดวงเยอะอาจารย์ดวงก็หัวเราะก็รู้ตัว ว่าถือเป็นเรื่องธรรมดาคุณไม่ชอบผมผมก็ไม่ว่าอะไรคุณ เพราะผมก็ไม่ได้ขอ คุณกิน คุณจะเรียนในระบบของอาจารย์ดวงก็เรียนคุณไม่เรียนคุณจะไม่นั่งฟังคุณก็ไปเราก็ไม่แคร์เพราะอะไร เพราะว่าเป้าหมายของอาจารย์ดวงนี้ทำเพื่อคนส่วนรวมคนส่วนใหญ่ ไม่ได้ต้องไปง้อคนใดคนหนึ่งคนนั้นคนนี้ไม่แคร์ไม่ง้อเพราะหลักใหญ่ดาวใหญ่เราดี คือสามบรรทัดบนนะครับปิตาพันธุกัมมะนี่ถ้ามันดีแล้วนะครับ ไอ้สองบรรทัดล่างมันจะไม่ดีก็ช่างหัวมันนะครับเพราะมันไม่มี สิทธิ ที่จะมาหักล้างทำลาย สามแถวบนได้เพราะฉะนั้นในเรื่องการอ่านนี้ เราก็ถือโอกาสพูดด้วยเสียงว่า ท่านคำนึงสามบรรทัดบนปีเดือนวัน เอาไว้เถอะครับ ถ้าปีเดือนวันข้างบนสามบรรทัดบนถ้ามันเสีย ต่อให้สองบรรทัดล่างมันดี มันก็ไม่สามารถจะไปแก้ไข ตัวเลขเรือนฐาน บนสามบรรทัดบนได้โดยเด็ดขาด นี่จำเอาไว้ สองบรรทัดล่างนี่มันเป็นเรื่องของบารมี ผลพลอยได้อันเกิดจากดวงชะตาว่า สามบรรทัดบนแปลว่าเกิดมาเป็นคน สองบรรทัดล่างเกิดมาว่ามีบารมีเสริมอะไรบ้าง เพราะนั้น เราต้องแยกความสำคัญว่าสามบรรทัดบนดีกว่า เพราะนั้นอาจารย์ดวงในระยะสี่ปีที่เคยเขาเป็นนายกนั้น แอบสร้างบารมีสนิทชิดเชื้อทำความสนิทสนมเป็นกันเองกับนักศึกษา ก็คิดดูเถอะครับว่า ผู้บริหารก่อนหน้าอาจารย์ดวงนั้น ทำตัวเป็นผู้ใหญ่เกินไป ผมใช้คำว่า เบ่งกางแขน เสมือนหนึ่งที่ใต้รักแร้มีฝีเม็ดโตหุบแขนไม่ลง คนมันก็ไม่ได้ชอบ เวลาเรียนเวลาสอนนักศึกษาจะถามว่าอาจารย์ไอ้ตรงนั้นแปลว่าอะไร ผู้สอนก็ตวาดเอาว่าโอ้ยโง่เหลือเกินอะไรก็แล้วไม่รู้จักฟังไม่รู้จักจำ แต่อาจารย์ดวงมาอย่างนั้นแหละใครถามอะไรไม่ได้อธิบายหัวเราะชอบใจยกตัวอย่าง แล้วเป็นกันเอง เนี่ย เขาเรียกว่า คณะอาจารย์กรรมการรุ่นแรกนั้นตายอาจารย์ดวง ตรงดาว ดาวดาวของเรามันเปิดโอกาสได้ พอครบสี่ปีก็มีการเลือกตั้งตอนนั้นสมาคมก็อยู่วัดลาดบพิตรนะครับ พอเลือกตั้งพับคะแนนเทมาให้อาจารย์ดวงเกือบหมด ของเขาก็มีแต่พวกเขาเมื่อนับกันแล้วอาจารย์ดวงชนะ จากนั้นมาอาจารย์ดวงก็ ลุย และการเลือกนายกคนเดียวเราก็คัดตัวสิครับ พวกเขามีบางคนที่ดีมีคุณธรรมเอามาร่วมด้วย ที่ไม่ได้เรื่องได้ราวแบ่งมากนัก กูก็ไม่เลือกไว้ ก็ต้องกลับไปนอนบ้าน และพวกนี้พอไม่ได้เลือกแล้วก็ไม่กล้ามาสมาคมเพราะมันอายกันโดยที ก็เป็นเรื่องช่วยไม่ได้นี่เป็นการต่อสู้ที่อาศัย ดาวครับ อย่าว่าแต่ในแผนธาตุเลยในดวงอาจารย์ก็ถือว่า เมื่อ พลังจิตพฤหัส ในดวงอยู่ราศีมังกร ท่านดูนะครับ ตรงข้ามดาวพฤหัสคือราหู ถ้าคิดถึงราหูแล้ว มันไม่มีดาวเราตีเป็นดาวสี่ ท่านจะไปกลัวอะไรสี่เป็นราชา สี่ในแผนธาตุเป็นท่านนางสหชาสุภา โอ้สังคมเพื่อนฝูงการงาน แก้ปัญหาได้ดี ราหูนี้ มาเล็งพฤหัสกลับให้ผลดีแถมเป็นราชาอีกต่างหาก นะครับ นับจากพฤหัส ไปหาดาวพุธที่อยู่ราศีมีนท่านดูนะครับ เราถือเป็นโยค ดาวจากเสาพลังจิต เข้ามาดูในดวงราศีจักร เรือนไหนราศีไหน ท่านต้องนับจากลัคนา สำหรับท่านที่มีดวงราศีจักรอยู่แล้ว ท่านก็ ลองเอาดวงพลังจิตว่าได้เลขอะไร แล้วก็มาดู ในดวงกลมๆว่าดาวตัวนั้นน่ะ ไปอยู่ใน ราศีไหน ท่านก็นับจากลัคนาไป กนุกดุมพระสาชาพันธุปุตตะอริปัตนิมรณะสุภะ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะ ทายพื้นดวง พื้นดวงตกอะไรสมมติว่า เสาพลังจิต แล้วก็มาดูในดวงราศีจักรปรากฏว่าตกแล้วเป็นอริ ท่านก็ต้อง พิจารณาว่าชีวิตของท่านนั้น มัน อยู่ที่ จิตใจของท่านเองเป็นสำคัญ คำว่าเสาพลังจิตจะเกิดเสาพลังจิตได้ มันต้องเอาเลขเดือนของของเจ้าชะตามาชี้ เพราะฉะนั้นเมื่อมาชี้ ได้ตัวเลข ต้องดู เลขตัวนี้เช่นว่าของตัวอย่างนี้ สองที่ห้า ท่านจะต้องดูที่ไหนก่อน ท่านก็ต้องดูที่บรรทัดที่สอง เพราะอันนี้กว่าจะมาได้เลขห้าตัวนี้ก็ต้องมาจาก เดือนเดือนซึ่งมันเป็นเลขสองเดือนหกแต่ใช้เลขสอง เพราะนั้นห้านี้ต้องกลับมาดูที่เรือนพันธุ เพราะฉะนั้นของอาจารย์ดวงนี่ มันก็มีโอกาสทายได้อย่างว่า เมื่อดาวพลังจิตมากลมกับเลขพันธุในแถวเดือนเกิด ให้ท่านเน้นทายไปได้เลยว่า อยู่ที่ความตั้งใจ อยู่ที่การตัดสินใจ อยู่ที่การรวมจิตรวมใจ ให้ แน่วแน่ ทุกอย่างอยู่ที่ใจ ทีนี้ใจของท่าน เป็นเรื่องสำคัญทีนี้เกิดเกิดสมมติว่า ได้ห้า หรือเอาอย่างนี้ก็ได้สมมติว่า ไปเจอเลขเจ็ด มาดูแถวเดินเกิดว่า เจ็ดเป็นอะไรอย่างนี้ มันก็เสียหายนะครับเสียหาย อย่างยกตรงตัวอย่างเช่นว่า อาจารย์ดวงสองชี้ห้าห้ามาอยู่ราศีมังกร เอ่อเป็นนิจเป็นประช่างหัวมัน ก็ดี ไปอ่านที่พันธุ แต่พอบ้าน ราศีมังกรเป็นบ้านของ ดาวเจ็ด เราก็ย้อนไอ้เจ้าของบ้านนี่ ไปดูในแนวแถวเดือนเกิดอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นอะไร นี่เราไม่ได้เขียนไว้ในตำราแต่เราบอกด้วยปากเปล่าวาจาว่า จิตใจของเรา ต้องแน่วแน่เด็ดขาดอย่าหวั่นไหวเพราะบ้านที่อยู่เป็นดาวเสาร์เสาร์เป็นอริเป็นปูติด้วย ถ้าเราทำจิตใจเรา สับสนวุ่นวาย ทำจิตใจไปในทางที่ ไม่ เยือกเย็นพอ สับสน ผลที่จะบังเกิดนั้น มันก็ไม่ไหวมันก็ไม่ดี เพราะนั้นอย่างอาจารย์ดวงเนี่ยรู้ตัวว่า สองนาทีห้า ห้าเป็น กระดุมพระ ของลัคนาก็จริง แต่เราจะถือว่าไอ้พฤหัสตัวนี้เนี่ยเป็นตัว ที่จะอ่านชีวิตของตัวเอง เพราะเราบอกแล้วว่า ตัวพลังจิตเสมือนหนึ่ง เป็นดาววันเกิดเมื่อเหมือนดาววันเกิดก็ตัวเรานั่นเอง เมื่อเราคิดว่าเป็นตัววันเกิดก็คือตัวเรา เพราะฉะนั้น เมื่อตัวเรา พฤหัสไปอยู่ในบ้านของเลขเจ็ดเจ็ดเป็นอริเป็นภูติ ก็นี่แหละครับ ความเป็นจริงในชีวิต ของตัวอาจารย์ดวงเอง ในบางครั้งชีวิตประจำวัน เจอไอ้ดาวเจ็ดอาริกับภูติ มันมาทำลายอารมณ์ของอาจารย์ดวงบ่อยๆทำให้เกิดโมโห ทำให้เกิดโทสะจริต และทำให้ไม่สบายใจ ยิ่งสมัยก่อนๆแล้วจะเป็นคนขี้โมโหที่สุดมาระยะหลัง เราเรียนเองเราต้องแก้เองก็อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยหลักการ ของ ตำราพลังจิตมหัศจรรย์ชุดที่สองนี้ ก็เราก็ต้องการ ถ่าย ในด้านพื้นฐาน ของดวงชะตา มีอะไรที่จะ ทายพื้นฐานดวงชะตา ได้บ้าง พื้นฐานในเบื้องต้น ท่านก็รู้แล้วว่า ต้อง ใช้ดาวพฤหัส เป็นพันธุคือรวมจิตรวมใจความแน่วแน่ อย่าปล่อยให้ดาวเสาร์เป็นอริ ดาวเสาร์ เป็นปูติเข้ามาทำลาย ชีวิตของเราเลย ถ้าเราเป็นคนที่มีอารมณ์ อ่อนไหว ดาวพฤหัสคือตัวอาจารย์ดวงหรือตัวใครก็ตามถ้าเป็นอย่างนี้ ก็จะทำให้ สูญเสียพลังงาน สูญเสียพลังใจ ไป ทีนี้พื้นดวงต่อไปก็คือว่าการทายพื้นดวงเราก็แปลว่าปิตาเป็นผู้นำ การเป็นผู้นำด้วยอาศัยดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในราศีมังกรนั่นเอง ก็ มันก็มี บ้านของดาวเสาร์ก็เป็นอริเอง เพราะนั้นดาวพฤหัสนี้เราก็ทายพื้นฐานว่าการเป็นผู้นำนั้นต้องมีความหนักแน่นอย่าหวั่นไหว หวั่นไหวไปไม่ได้จะเสียการปกครอง เพราะปิตาแปลว่าผู้นำถ้าผู้นำตัดอริ ตัดปูติออกได้แล้ว ก็จะมี ผล เด่น เด็ดขาดดีแน่นอนนะ ทีนี้ เราอ่านดาวพฤหัส เป็นกรรมะก็บอกว่าความใฝ่ฝันความใฝ่สูง ความคิด ทะเยอทะยานสูง เราต้องตัดดาวเสาร์อารี และที่เป็นปกติทิ้งเสีย ความหวัง อันสูงส่งก็จะเป็นของเรา ต่อมาเราอาจจะตัดตัวพฤหัสเป็นมหาหินะ ถ้าเราไม่ตัดเราก็ต้องเดือดร้อนแต่ถ้าเราตัดเราก็ต้องใช้วิธีการปลงว่าง มันย่อมมีบ้าง คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสือ เราก็ต้อง ทน ปล่อยวาง และก็ เจอหน้าก็ทักทาย เจอหน้าก็ สนทนาซ่อนความรู้สึกเอาไว้ จะดีกว่า คือหมายความว่า ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ทำเป็นว่าเรารู้ไม่รู้เท่าไม่ถึงเขาว่าเขาเกลียดเรา เราก็ใช้วิธีการอย่างนี้ นี่ทายพื้นฐาน ของดวง แบบนี้ก็เรียกว่า ค่อนข้างจะง่ายมาก ต่อมา เราจะสอนวิธีว่า